พระร่วงนั่งซุ้มเรือนแก้วเนื้อผง หลังยันพระนั่งเกล้า องค์นี้พิเศษฝังพลอยเนื้อเขียว วัตถุมงคลรุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดย โดยมีอยู่วันหนึ่ง ลุงหนิดบ้านกลับนะครับได้ ไปที่เขาขุดกุกันนะครับแต่ไปไม่ทันก็ได้ไปกอบดินกุแล้วก็ พระ ปลักหักพัง ชิ้นส่วนของพระกุ ไม่ว่าจะเป็นหูยานยอดขุนพล ซึ่งมีคนยุคนั้นมีคนลักขุดกันประจำลุงหนิดได้กอบดินแล้วก็ ชิ้นส่วนปลักหักพังของ วัตถุ ที่กุ เอามานะครับแล้วก็ เอามาวางไว้ที่หน้าวัด หลวงปู่ โดยยังไม่เอาเข้าวัด ขณะที่ หลวงปู่เดินกลับมาจากบิณฑบาตช่วงเช้า ท่านก็เห็น ถุงกระสอบปุ๋ยที่ลุงหนิดเอามาวางไว้ ท่านก็รู้ได้โดยญาณเมื่อท่านฉันภัตตาหารเสร็จ เรียบร้อยแล้วลุงหนิดก็ได้เข้าไปกราบ แต่ยังไม่ทันได้บอกอะไร หลวงปู่ก็บอกกับลุงหนิดว่า ของดีที่เอามาวางไว้หน้าวัด ให้ไปเอามาสร้างพระ ฉันจะปลุกเสกให้ ลุงหนิดถึงกับขนลุก ไม่รู้ว่าหลวงปู่ท่านทราบได้อย่างไร วัตถุมงคลรุ่นนี้จึงถือกำเนิดขึ้นโดยสี่สหายบ้านกับ ซึ่งขณะนั้นมีการสร้าง วัตถุมงคล เหรียญพระนั่งเกล้าพอดี หลวงปู่เลย ให้นำยัน ด้านหลังของเหรียญกำกับไปที่ด้านหลังวัตถุมงคลรุ่นนี้ นอกจากนั้นยังมี วัตถุมงคล รุ่นนี้อีกหลายพิมพ์ซึ่งแตกต่างไปเนื้อหามวลสารเป็นเนื้อหามวลสารชนิดเดียวกัน สำหรับพลอยด้านหลังเนี่ยก็เหมือนกับเป็น พลอยส่วนหนึ่งที่มีคนมานำถวายนอกจากนี้ก็ยังมีหินที่เป็นหินงอกหินย้อยในในถ้ำได้เอามาผสมด้วย บางองค์ก็มีฝังชิ้นส่วนของพระกุ จังหวัดลพบุรี ซึ่งปนอยู่ในกระสอบปุ๋ย ที่ลุงหนิดขนมา วัตถุมงคลรุ่นนี้ค่อนข้างจะหายากเพราะมีการสร้างจำนวนน้อยซึ่งเป็นพระที่มีขนาดใหญ่สำหรับ วันนี้ก็เล่าเรื่องราวให้ฟังพอสังเขป ดังนี้ สวัสดีครับ